ครับ สวัสดีครับ กับอีกหนึ่งวิธีการ แก้อาการควันดำของรถยนต์คันนี้ นะครับ คันนี้เป็นรถยนต์ อีซูซุ มังกรนะครับ มังกรทอง กับวิธีการล้าง เพื่อแก้อาการควันดำนะครับ กับคันนี้ ท่านเจ้าของนะครับ เจ้าของ ได้แจ้งว่าถูกปรับนะครับ ถูกปรับเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะคุณพี่
พันบาท
หนึ่งพันบาท
เพิ่มมาใหม่แล้วหนึ่งพัน
เอาอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแจ้งให้สมาชิกทราบกันนิดนึงนะครับ ว่า วิธีการตรวจเขาตรวจกันยังไง แล้วก็ปรับปรับจริงไหม ครับ ถือไมค์เลยครับ
ครับผม เอ่อจริงๆก็ก็ปรับจริงอยู่แล้วครับรถเรามันมันนานแล้วประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว พอเรายังไม่เคยทำอะไรมา พอดีได้รู้ว่าอาจารย์ธงชัยแกแนะนำให้อาจารย์ชัยวัฒน์ อยู่แถวแถวใกล้บ้านพอดีแล้วแถวศรีนครินทร์ก็เลย แวะมาหาแกเพื่อแก้กับควันดำนะครับผม ปกติเราเจอบ่อยรถเราทำงาน หลุดไม่ไม่ควันดำก็บรรทุกยาวสองอย่าง
ได้ข่าวว่าโดนปรับปรับจำนวนเงินเท่าไหร่ครับโดนปรับ
ทุกวันนี้ก็เขาแก้กฎหมายมาใหม่ก็หนึ่งพันบาทครับแต่ละครั้ง
ครั้งหนึ่งพันบาท
ครับผม เจอ
ถ้าเดือนหนึ่งเจอสักสามครั้งนี่ก็แย่
ปกติแล้วเดือนหนึ่งนี่ก็เกือบบางครั้งก็ครั้งหนึ่งถึงสองครั้งเลย
ครับผม
ประมาณประมาณนี้ครับผม
อ่าเดี๋ยววันนี้หายแน่นอน
วันนี้วันนี้อาจารย์ชัยวัฒน์แกจะมาแก้ให้น่าจะ
ครับ
น่าจะผ่านครับผมวันนี้
ครับผม เหตุผลที่เรายังต้องต่อขวดนะครับ ต่อขวดแบบแขวนแบบนี้ เหตุผลในครั้งนี้คือ น้ำมันในถังนะครับ ตอนนี้น้ำมันในถังค่อนข้างจะเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นวิธีการเติมลงถังอย่างเดียว อาจจะแก้ไม่ได้นะครับ ในสำหรับคันนี้ เพราะนั้นเราจึงต้องต่อขวด แขวนขวดนะครับ เพื่อทำการล้างตรง จะได้เพิ่มประสิทธิภาพในการล้าง และก็ทำงานได้เร็วยิ่งขึ้น นะครับ นี่เป็นโครงการลดควันดำ ของกลุ่ม ของกลุ่มพวกเรานะครับ ทีมงานรวมช่างด้วยใจ แล้วก็ ชมรมรวมช่างซ่อมรถยนต์ กับน้ำยาสูตรพิเศษนะครับ ที่เรา ได้พัฒนากัน อย่างยาวนานนะครับ กับประสบการณ์จริง ประสบการณ์ทำงานจริงๆนะครับ เดี๋ยวคงใช้เวลาสัก ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีนะครับกับวิธีการล้างแบบนี้ เอาน้ำยาใส่เลยน้ำยา กับผลิตภัณฑ์นะครับผลิตภัณฑ์ล้างหัวฉีดแบบตรง เราจะเทลงในขวดภาชนะ ขอดูขวดนิดนึงของดูขอดูขวดนิดนึง นะครับของแท้ ของแท้ นะครับ กับวิธีการล้างตรง นะครับเราจะรอเวลาประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีนะครับแล้วเราจะมาดู คลิปต่อไปกันว่าควันดำข้างหลังจะยังมีอยู่หรือไม่ กับบรรยากาศ รถที่เข้าโครงการ ล้างควันดำนะครับ หลังจากเสร็จโครงการลดควันดำหรือล้างเสร็จเรียบร้อย เราจะทำการเติม นะครับสารเคลือบเครื่องยนต์ แอล ที วัน เข้าไปในรถคันนี้นะครับเพื่อแก้อาการเสียงเคกของเครื่องยนต์ จะสังเกตได้ว่ารถ อีซูซุมังกรทองคันนี้ นะครับมีเสียงเครื่องที่เคกค่อนข้างแรงพอสมควร เดี๋ยวเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เติมเข้าไปนะครับเพื่อลดการสึกหรอหรือลด อาการเสียดสี ลดเสียงของเครื่องยนต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาตามดูกัน ว่าอาการทั้งหมดจะหายหรือไม่ เอาเอาลองใหม่ลองใหม่ ลองใหม่ ลองใหม่ ครับให้เจ้าของเป็นคนพิสูจน์เองนะครับว่าควันดำจะมีไหม ครับไม่มีแล้วนะครับ จากที่โดนปรับ หนึ่งพัน บาท
สี่พันรอบก็โล่ง
ตอนนี้ สี่พัน รอบ
ใช้ได้แล้วครับผม
โอเคนะครับคันนี้ผ่านนะครับ กับอีซูซุคันนี้
เรียบร้อย